ตอนนี้คนส่วนใหญ่ใช้เวลาที่มีค่าที่สุดของวันไปกับความวุ่นวายจากภายนอก ในขณะที่โลกยังเงียบ คนบางคนเริ่มสร้างตัวตนใหม่ สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับช่อง Kai Idea Podcast ข้อคิดดีๆ ฮีลใจตัวเอง ในขณะที่คุณกำลังไถหน้าจอมือถือ พวกเขากำลังกลับมาเชื่อมต่อกับหัวใจของตัวเอง และในอีก สามร้อยหกสิบห้า วันข้างหน้า คุณจะเห็นใครบางคนเติบโต ในขณะที่คุณยังบอกกับตัวเองว่า ปีหน้าค่อยเริ่ม แต่ปีหน้าก็ไม่เคยมาถึงจริงๆ คุณไม่เคยเริ่มอะไรจริงๆ จังๆ สักที ผู้นำระดับโลก นักกีฬาที่แข็งแกร่ง คนที่มีใจมุ่งมั่น ต่างก็มีเครื่องมือวิเศษเหมือนกัน ไม่ใช่พรสวรรค์ ไม่ใช่โชค แต่มันคือ เวลาตีห้า งานวิจัยบอกว่า สมองของเราทำงานได้ดีที่สุดใน เก้าสิบ นาทีแรกหลังตื่น แต่น่าเสียดาย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนส่วนใหญ่ยอมให้เวลานั้นหายไปกับความเฉยชา พร้อมกับเสียงในหัว ที่บอกว่าพักอีกนิดแล้วกัน กับความคิดเดิมๆที่พรากเป้าหมายของคุณไปทุกวัน นี่คือความจริงที่เจ็บปวด ทุกครั้งที่คุณเลือกนอนหลับต่อ คุณกำลังยกพลังที่ดีที่สุดให้กับความเคยชิน คุณกำลังหลีกเลี่ยงความสำเร็จของตัวเอง และมอบพลังชีวิตให้กับความกลัวและความผัดวันประกันพรุ่ง ในขณะที่คนบางคน เริ่มหายใจเข้าลึกๆ เขียนเป้าหมายด้วยใจที่สงบ และเรียนรู้ที่จะฟังเสียงหัวใจตัวเองอีกครั้ง แต่พรุ่งนี้คุณเลือกได้ว่าจะตั้งนาฬิกาปลุกไว้ที่ตีห้า ไม่ใช่เพื่อวิ่งให้ทันโลก แต่เพื่อกลับมาอยู่กับตัวเอง ดื่มน้ำอุ่นๆ ขยับร่างกายให้หัวใจตื่นตัว เขียนความตั้งใจเพียงหนึ่งข้อ ทำแบบนี้แค่ ยี่สิบเอ็ด วัน ให้เวลานี้กลายเป็นเวลาศักดิ์สิทธิ์ของคุณ เพราะจริงๆ แล้ว มันคือประตูสู่ชีวิตใหม่ แล้วอีกห้าปีข้างหน้า ชีวิตคุณขึ้นอยู่กับว่า คุณจะเป็นคนที่เริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่พรุ่งนี้ หรือเป็นแค่คนที่ยังบอกตัวเองว่าเดี๋ยวก่อน เลือกตัวเอง เลือกชีวิตใหม่ เริ่มพรุ่งนี้เช้า เริ่มเลย เพื่อฮีลใจตัวเอง